หอยหอยเชอรี่ หอยหอยเชอรี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องหอยหอยเชอรี่หอยหอยเชอรี่ เพลงใหม่นะครับ ออกซิงเกิลเร็วๆนี้นะครับผมหอยเชอรี่ หนีน้ำท่วมวาซัน ครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ไม่เหมียวเขาเข้ามามานะครับสิพามาเก็บ นะหอยนะครับหอยเชอรี่นะครับ หลังจากน้ำท่วม น้ำท่วมนานะครับน้ำกำลังเข้านานี่ครับ โอ้หอยลายครับตอนนี้ นี่ในมือผมก็มีแล้วนี่ ฮะสิพามาเก็บหอยครับ หอยเชอรี่นะครับเมื่อนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดของใครหลายคนของผู้ใดหลายคนครับแต่เฮาบ่หยุดครับเฮาบ่หยุดที่จะมาหากินครับแต่คือเฮามาหาหอยครับ หาหอยในน้ำน้ำท่วมนะครับ หลายโพดหลายวาครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหอยครับ หอยเชอรี่ทั้งสีทองสี สี สีเทาครับโอ้สีหยังนะครับ ขับไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งหอยครับไปเบิ่งหอยหอยเชอรี่ ตอนนี้เราก็เจอแล้วครับนี่หอยครับ โอ้ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ อืมเนี่ยเชอรี่สีทองครับ นี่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 ครับ ได้แล้วขับรถมาหาตามข้างทางอย่างนี้เลยครับหอยเชอรี่ครับ เอาใส่ครับใส่ถุงใส่ถุงครับใส่ถุงของเรา นี่ เยอะเลยนี่เห็นไหม ลอยตุ้มป่องตุ้มป่องอยู่นี่เลยครับหากันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ น้ำท่วมนะน้ำท่วมเราก็มาเก็บหอยครับหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ ดูดีดูดีครับ ไปลาบไปก้อยในแซ่บหลายได้ครับนี่ นี่เดี๋ยวผมเห็นหลายหลายตัวอยู่ครับนี่ มันมาเกาะน้ำไม่เห็นว่านี่น้อยใหญ่เด้นี่ นี่บอกโอ้ สุดยอดสุดยอดครับ โอ้นี่ ใหญ่เลย นี่ หาแล้วได้แล้วนี่ หอยเชอรี่ ฮะนี่นี่ นี่ เก็บหอยเชอรี่ครับ หาในป่าอย่างนี้เลยหอยเชอรี่เรา นี่นี่นี่เข้าไปในข้างในครับ ผมมาข้างในเลย เต็มเลย บอกเลยว่าเต็มครับที่นี้ นี่ ถือไปเก็บไป นี่ หอยเชอรี่สีทอง ปั๊บหอย นี่ ใกล้ๆบ้านนี่แหละขับมาแป๊บเดียวก็ได้เก็บแล้วนะครับ หาง่ายๆตามมันใกล้ๆบ้านครับแนวอยู่แนวกินครับ แนวกินหาเก็บหอยครับหอย น้ำท่วมมันก็หาหอยครับ หาหอยไปเฮ็ดกับข้าวกินนะ ของอยู่ของกินมีน้ำน้าน้ำไห้นะครับ โอ้ยไง พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหนีบอย่าพึ่งหนีบ อย่าพึ่งหนีบเด้อนี่เก็บก่อน ใส่ถุงใส่ถุง เอาเน้นคัดไซส์นะครับ ตัวใหญ่ๆว่างั้นครับมะเหมียวต้องการตัวใหญ่ครับ เล็กไม่ ใหญ่ๆแล้วเอานะครับอันนี้เป็น สีทองนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ มี เต็มไปหมดโอ้ น้ำครับน้ำ นี่โอ้ บรรยากาศครับ บรรยากาศน้ำมันเข้านะครับน้ำมันเข้านานะครับ เขาก็เลยมาหาเก็บหอย ไข่หอยเชอรี่ครับมันก่อเบิ้งนี่ให้เบิ้งครับ อันนี้ไข่หอยนะครับ เบิ้งอันเบิ้งหอยตัวใหญ่ๆครับนี่
นี่ไข่ค่ะ
นี่ไข่หอยเชอรี่นะครับสีชมพูนะครับ
นี่นะคะ
เรามาดูตัวหอยนะครับ
โอ้อันนี้ใหญ่มาก
ป๊อดนี่ แม่หอยด้วยนี่
นะคะลูกมันก็เต็มเลย
ปะโทปะโทปะโท
ทางนู้นก็มี เนี่ยมันเกาะตามต้นเต็มเลย
หอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่ นี่ไข่ดูครับไข่หอยเชอรี่ครับ
ทุกต้นเลยดู
ดู ดูสิได้เยอะขนาดไหนแล้ว โอ้ จะเต็มถุงแล้วนะครับ
มันเกาะแบบเกือบทุกต้นอะนุ่น
นี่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 
ข้างในนั้นก็มี
เกาะเต็มเลยเกาะตามต้น
โอ้ดู
ใต้ต้นยูคานี่ อันนี้เหมียวเป็นคนเก็บผมถ่ายอย่างเดียวดีกว่า เยอะมาก โอ้เก็บหอยสนุกสนานเมามันครับตัวนี้ มันจะมาเกาะตาม อ่าต้นยูคาลิปตัสนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นยูคาลิปตัสแล้วก็มีหอย เกาะด้วยลอยอยู่เต็มเลย มีแทบทุกต้นครับตัวนี้ ท่ามกลางร่มเงาของป่ายูคาลิปตัสนะครับ เขา กำลังพยายามงมหอยแล้วก็หาหอยในทุ่งนาที่มีน้ำท่วมอย่างหนัก ของหมู่บ้านนะหมู่บ้านปริงนะครับนี่ ซูมให้ดูนะครับ เขามุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาในการเก็บหอย อย่างขมักเขม้น นี่คือชีวิตของมะเหมี่ยวนะครับที่กำลัง ดันด้นหาหอยเชอรี่ ท่ามกลาง น้ำท่วม และ รอบล้อมไปด้วยต้นยูคาลิปตัส เล็กใหญ่ เรามาเป็นกำลังใจให้มะเหมี่ยวกันนะครับว่าเขา จะทำภารกิจเก็บหอยเชอรี่ได้เยอะได้มากได้น้อยแค่ไหนครับเราจะมารอลุ้น รอชมกันนะครับ โอ้หลายจัด ดูป่ะ
แค่เกาะตามต้นไม้ก็เต็มแล้ว
นี่ นี่ กอน้ำเหนียวเป็นบ่ อาดเบิ่งดูครับ ปั๊บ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 นี่มีอันเบิร์ดด้วยนะครับเนี่ย มีน้ำเกาะน้ำงาไม้งาอะไรครับ หลายจัด อ่ะ โอ้แค่นี้ก็จะเต็มแล้วนี่ ครับอืม นี่ นี่ตัวนึงก็เจอแล้ว ปั๊บ โอ้หาง่ายเป็น โอ้หาซ้ำนี่ครับ นี่หาแป๊บๆเลยครับไม่ได้ ย่างหลายมองเลยนี่มีมองเดียว เพิ่งเอาได้ครับเลยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ น้ำท่วมกะ มีเอากินอยู่ด้วยแล้วครับนี่นี่หอยเชอรี่นะหอยเชอรี่ ปาดหนักตึงครับตอนนี้ ได้หลายจัดครับ นี่นะครับเรามาใส่ รถซาเล้งเราไว้ก่อนนะครับเราจะไปหาเพิ่มจริงๆแค่นี้ก็เหลือเฟือครับ
จริงๆหาแบบนี้ก็เยอะ
มากินก็โอ้ยเหลือเฟือครับนี่ หลายแล้วนี่ครับนี่ กินได้หลายมือแล้ว ไปย้ำไปอย่างนี้นะ แจ่มครับแจ่มครับอาหารเนาะ ตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับถนนก็ปกติจะเป็นถนน ไปนาไปไร่นะครับนี่ตอนนี้ก็โดนน้ำ ท่วมนะครับน้ำเข้ามาแล้วนะครับน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมมาบนถนนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเดินมาดู ดูหอยตรงนี้มีไหมครับหอยแถวนี้มีไหม จะบอกว่านี่คือถนนนะครับถนน โหปลา ปลาเล็กปลาน้อยเยอะเลย เดี๋ยวผมเดินบนถนนที่น้ำท่วมตอนนี้ ลุย พี่ใส่บูทมาลุยนะครับนี่ หาหอยพร้อม หาหอยพร้อม ลุยน้ำท่วมพร้อมครับโอ้เลิกครับนี่ เลิกแล้วครับไปที่ไปยากแล้วแหละ รถเล็กบ่ควรผ่านละรถเล็กผ่านไปแล้วครับนี่ น้ำท่วมแข้งแล้วนี่นี่ ท่วมแล้ว น้ำท่วมสูงแล้วนี่ แบบนี้ ท่วมมาแล้วครับนี่ ไปบ่ได้แล้วต้องอ้อมแล้วทั้งนี้ เปิดซีดครับเปิดซีด กลับนะครับเพราะว่าเราเดินหน้าต่อไม่ได้ครับต้องกลับนะครับอ่าดูรถซาเล้งเรานะครับ ตอนนี้ติดร่มด้วยนะครับร่มกันแดด ไปต่อครับเราไปหาครับ เอาหอยต่อครับขับช้าๆนะ
เนี่ยหาแถวๆนี้ก็เยอะแยะ
ใช่ คือบทสรุปนะครับวันนี้ เราได้หอย เยอะนะครับเยอะพอสมควรเลยดูครับ หนักตึงเลยครับนี่ พอแล้วครับนี่ก็เต็มแล้วนี่หลายแล้ว โอ้นี่ก็คือคลิปหาหอยนะครับหอยเชอรี่มื่อนี้ก็ ฮะได้หลายครับได้หลาย หลายจนเหลือครับเหลือจนหลายนะครับผม ครับแล้วนี่ก็คือคลิปหาหอยเชอรี่นะครับวันนี้ก็ได้หลายแล้วได้หลายเพียงพอที่ไว้กินไว้อยู่แล้ว หลายครับหลายจนเหลือเหลือจนหลายครับตัวนี้ เรียบร้อยครับอันนี้ก็ ผู้ใดถ้า อยากหาหอยหากินหอยครับน้ำท่วมบ้านปรีงครับนี่ อยู่ต่างจังหวัดก็ขับรถมาหาได้ด้วยครับครับถ้าแบบว่าอยากมาหาหอยอยู่เปลี่ยนบรรยากาศครับหาหอยบ้านปรีงครับ อ่ะ จังไหน มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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  โอ้กลับดีกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับตารถ
ระวังร่มโดนต้นไม้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว นี่เป็นโชเฟอร์เองนะครับมากลับแล้ว